ฮอร์โมนข้าวบูดหรือฮอร์โมนข้าวแฉะเป็นฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งทำมาจากข้าวที่มันบูดหรือมันแฉะนำมาใช้ในเรื่องของการบำรุงระบบรากของพืชแล้วก็รากพืชเนี่ยหาอาหารได้ดีขึ้นเมื่อรากของพืชหาอาหารได้ดีขึ้นการเจริญเติบโตของต้นพืชจะมีการเจริญเติบโตที่ดีสำหรับวิธีการทำนะครับเติมน้ำใส่กับข้าวปริมาณข้าวเท่าไหร่เราจะเติมน้ำให้ท่วมข้าวประมาณ1นิ้วคนเพื่อที่จะล้างเอายางเหนียวเหนียวออกมาจากนั้นเรากรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำเติมน้ำตาลน้ำ1ลิตรให้ใช้น้ำตาล1ช้อนตัวนี้เราน้ำลิตรครึ่งใช้ช้อนครึ่งหรือ2ช้อนก็ได้เติมนมเปรี้ยวน้ำ1ลิตรเราใช้1ช้อนน้ำลิตรครึ่งเราอาจจะใช้2ช้อนหรือช้อนครึ่งก็ได้ในนมเปรี้ยวเนี่ยจะมีจุลินทรีย์จำนวนมากเราจะนำมาใส่ให้มีการขยายตัวของจุลินทรีย์เนี่ยมากขึ้นใช้เวลาหมักอยู่4วันแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ตัวอย่างของฮอร์โมนข้าวบูดเมื่อเราหมักแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วก็จะแบ่งตัวเป็นชั้นๆนะครับในการนำไปใช้งานเนี่ยเราควรเขย่าให้เข้ากันแล้วก็ใช้ในการผสมน้ำรดพืชผักสวนครัวหรือจะเป็นพวกมะเขือเป็นข่าก็ได้ตัวนี้จะช่วยในการบำรุงระบบรากซึ่งอัตราส่วนที่จะใช้ก็คือ100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรถือว่าเป็นฮอร์โมนที่ทำได้ง่ายประสิทธิภาพดีสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในเรื่องปุ๋ยเรื่องอาหารสำหรับพืชสำหรับการทำฮอร์โมนข้าวบูดวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำฮอร์โมนข้าวบูดฮอร์โมนข้าวบูดหรือฮอร์โมนข้าวแฉะเป็นฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งที่เราทำมาจากข้าวที่มันบูดหรือมันแฉะเพื่อที่จะนำมาใช้ในเรื่องของการบำรุงระบบรากของพืชทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็รากพืชเนี่ยสามารถที่จะหาอาหารได้ดีขึ้นเมื่อรากของพืชหาอาหารได้ดีขึ้นการเจริญเติบโตของต้นพืชจะมีการเจริญเติบโตที่ดี สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมานะครับข้าวบูดหรือข้าวแฉะน้ำเปล่าน้ำตาลทรายแดงมีนมเปรี้ยวช้อนกรวยที่กรองภาชนะรองน้ำซึ่งข้าวที่นำมาจะเป็นข้าวที่แฉะไม่สามารถที่จะรับประทานได้แล้วแต่มีข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าให้ข้าวเนี่ยเละเป็นน้ำถ้าเละเป็นน้ำแล้วไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยเติมน้ำใส่กับข้าวปริมาณข้าวเท่าไหร่เราจะเติมน้ำให้ท่วมข้าวประมาณ1นิ้วตัวนี้เราเติมน้ำลงไปเลยหลังจากที่เราเติมน้ำเรียบร้อยนะครับแล้วก็คนเพื่อที่จะล้างเอายางเหนียวเหนียวออกมาใช้เวลาคนก็ประมาณ 2-3 นาทีถ้าเราดูว่ามันหนืดเกินไปเราก็เติมน้ำอีกนิดนึงก็ได้เพราะว่ามันจะมีปัญหาในตอนที่เรากรองนะครับจากนั้นเราก็จะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำ กรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำมาแล้วนะครับต่อไปให้เราเติมน้ำตาลอัตราส่วนในการเติมน้ำตาลเราเทียบจากน้ำที่เราเติมลงไปน้ำ1ลิตรให้ใช้น้ำตาล1ช้อนตัวนี้เราน้ำลิตรครึ่งนะครับอาจจะใช้ช้อนครึ่งหรือ2ช้อนก็ได้ตัวน้ำตาลเนี่ยจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ต่อไปเราก็จะเติมนมเปรี้ยวเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เทียบอัตราส่วนจากน้ำที่เราเติมเพื่อไปล้างเอาน้ำยางจากข้าวบูดก็คือถ้าน้ำ1ลิตรเราใช้1ช้อนนะครับน้ำลิตรครึ่งเราอาจจะใช้2ช้อนหรือช้อนครึ่งก็ได้สาเหตุที่เราใช้นมเปรี้ยวนะครับเพราะว่าในนมเปรี้ยวเนี่ยจะมีจุลินทรีย์จำนวนมากหลากหลายสายพันธุ์เราจะนำมาใส่ในน้ำที่เราจะทำฮอร์โมนข้าวบูดให้มีการขยายตัวของจุลินทรีย์เนี่ยมากขึ้น ซึ่งตัวนมเปรี้ยวนะครับมันมีความจำเป็นที่จะต้องใส่ถ้าเกิดไม่ใส่เนี่ยฮอร์โมนข้าวบูดเราเนี่ยจะไม่ได้ผลนะครับหลังจากที่เราคนให้น้ำตาลละลายดีแล้วนะครับต่อจากนั้นเราก็กรอกใส่ขวดในการกรอกฮอร์โมนข้าวบูดใส่ขวดฮอร์โมนตัวนี้จะมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ทำให้เกิดแก๊สจำนวนมากในการบรรจุขวดเราควรจะใส่แค่ครึ่งขวดพอแล้วก็ปิดฝาแค่พอหลวมๆนะครับ ขั้นตอนในการดูแลรักษาเนี่ยก็คือเราจะเก็บไว้ในที่ร่มถ้าเกิดมีเวลาแล้วก็มาเปิดฝาขวดระบายอากาศออกบ้างถ้าไม่มีเวลามาดูก็ทำฝาหลวมๆไว้ก่อนเพื่อที่จะให้แก๊สบางส่วนเนี่ยระบายออกมาได้จะใช้เวลาหมักอยู่4วันแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ฮอร์โมนข้าวบูดเนี่ยเราควรที่จะทำแล้วใช้ให้หมดภายใน1เดือนตัวฮอร์โมนข้าวบูดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการอาศัยจุลินทรีย์ถ้าเกิดเราเก็บไว้นานเกิน1เดือนนะครับปริมาณของจุลินทรีย์เนี่ยอาจจะลดลงแล้วก็ตัวสภาพของฮอร์โมนข้าวบูดเนี่ยจะแปรสภาพกลายเป็นกรดถ้ายิ่งนานมันก็ยิ่งจะเป็นกรดที่เข้มข้นมากขึ้นจะเป็นอันตรายต่อต้นพืชนะครับ ตัวอย่างของฮอร์โมนข้าวบูดเมื่อเราหมักพร้อมที่จะใช้งานแล้วลักษณะการแบ่งตัวของเขาก็จะแบ่งตัวเป็นชั้นๆนะครับในการนำไปใช้งานเนี่ยเราควรเขย่าให้เข้ากันใช้ในการผสมน้ำรดพืชผักสวนครัวหรือจะเป็นพวกมะเขือเป็นข่าก็ได้ตัวนี้จะช่วยในการบำรุงระบบรากซึ่งอัตราส่วนที่จะใช้ก็คือ100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรสำหรับการใช้งานเราก็ใช้ในการรดในบริเวณโคนต้นนะครับตัวนี้เป็นมะเขือพวงเพื่อเป็นการบำรุงระบบรากเราจะรดให้ทั่วบริเวณโคนต้นแล้วก็ข้างๆจะมีชะพูนะครับเราก็สามารถที่จะรดได้เช่นเดียวกันฮอร์โมนข้าวบูดเนี่ยจะสามารถที่จะใช้ได้ดีกับพืชที่เป็นพืชผักสวนครัวไม้กระถางไม้ดอกไม้ประดับเพราะว่าเป็นการบำรุงทางดินและก็สามารถที่จะใช้ได้กับทุกช่วงอายุในการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านหุงข้าวทานเองมีข้าวบูดหรือข้าวแฉะเนี่ยท่านอย่านำไปทิ้งนะครับนำมาทำเป็นฮอร์โมนข้าวบูดเพื่อใช้ในการบำรุงต้นพืชของท่านเป็นการลดต้นทุนในเรื่องของการทำการเกษตรด้วยจะมีความปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงเรื่องของการบำรุงพืชผักซึ่งตัวฮอร์โมนข้าวบูดสามารถที่จะทำได้ง่ายแล้วก็ใช้ได้เร็วนะครับก็คือเราจะใช้เวลาหมักไม่นานแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ถือว่าเป็นฮอร์โมนที่ประสิทธิภาพดีแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในเรื่องปุ๋ยเรื่องอาหารสำหรับพืชสำหรับการทำฮอร์โมนข้าวบูดวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ